สวัสดีครับ ผม ส.โรจน์อุบล สำหรับคลิปนี้ผมจะมาเล่าเรื่องบอสโจ กับน้องอุ๋งอิ๋ง สำหรับบอสโจ ตั้งแต่ได้ปิดวงหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพง บอสโจก็ได้นำมินิคอนเสิร์ตออกไปแสดงที่จังหวัดชลบุรีและจังหวัดระยอง ผลปรากฏว่า FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง และ FC อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ให้การต้อนรับมินิคอนเสิร์ตของบอสโจ เป็นจำนวนมากทั้งสองคืน และบอสโจก็ได้ทิปหน้าเวทีประมาณ 200 บ้าง 80 บ้าง 70 บาทบ้าง ส่วนน้องอุ๋งอิ๋งได้ทิปเยอะจาก FC ที่เอาให้ น้องอุ๋งอิ๋งก็ได้นำทิปจากหน้าเวทีที่อุ๋งอิ๋งได้รับจาก FC ของน้องอุ๋งอิ๋ง มาให้พ่อโจ เพื่อให้พ่อโจมีกำลังใจ แสดงถึงน้องอุ๋งเป็นคนที่กตัญญูมาก แต่พ่อโจก็ไม่ได้รับ รับไว้อยู่ แต่ก็เอาคืนให้อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง แสดงว่าน้องอุ๋งอิ๋งมีน้ำใจและกตัญญูต่อบอสโจเป็นอย่างมาก สำหรับคลิปนี้ ผมขอจบแค่นี้ ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามผมด้วยนะครับ ขอขอบคุณครับ